สวัสดีทุกท่านฮะ วันนี้เรามาอยู่กันใน Baby Nightmare Circus ใน part ที่สี่แล้ว หลังจาก part ที่แล้ว โดนฟันไทม์ไปสองรอบ ง่ายไม่โดนสักดอก เพราะว่าเรารักษา formation ดีมาก เข็ดมาจาก hard mode เรากะเวลาถูกต้องหมดเลย ก็ถือว่ารอดตัวไป ปัญหาต่อไปคือ End Night คืออะไร แต่แถบเนี้ยเป็นแถบมินิเกม เลยไม่แน่ใจว่าจะมีกฎอะไรบ้าง ยังไงมินิลีน่าบนบอลบนเน็ตก็ส่องไฟไปมาใช่ปะมา End Night เริ่ม ไหนว่า End Night Ennard เป็นตัวที่ฉลาดอย่างมากๆ จงสังเกตคำใบ้แล้วก็ไปจัดการเขาซะ ให้ส่องไฟใส่เขาเพื่อเขาไล่เข้าไป อ้อ กฎเดิม แต่คำใบ้นี่คืออะไร X to start หาไหน เฮ้ย มีเสียงเพลงสวัสดี อ๋อ ต้องกระพริบ โอเค บรมาดิ เฮ้ย มีเสียงขัน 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 part นี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าต้องฟัง เฮ้ย เสียงอะไร เต็นนี้แน่เลย อ่า ใช่ ถูกต้อง เป็นไง เจอสเต็ปรัวแฟต เพลง กับ ค่ะ เฮ้ย เสียงขัน โอเค เฮ้ย กระพริบ กระพริบ กระพริบเป็นเต็นท์แบบสวัสดี อะไร ไม่ต้อง เฮ้ย กระพริบอีกแล้ว อะไร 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 ออกไปชู เฮ้ย เสียงแกลก ไป ตีสามมึงอย่าบิ้วเสียงนี้มากูไม่ได้ยิน อุ้ย มีกล่องสมบัติ น่าสนใจ ตอนแรกไม่มี เฮ้ย กระพริบ กระพริบแบบ ไอแบบ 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 เร็ว ฮะ เฮ้ย เสียงขัน เสียงเพลง ไปเร็ว ฮะ โคตรรัวแฟต เฮ้ย เสียงขัน เฮ้ย เริ่มรัว เริ่มรัว ออกมาปุ๊บ เสียงใหม่มาเลย เพลง ออกไป ออกไป ชิว เฮ้ย เสียงแปลกๆ แปลกๆ เป็นเต้นเหลือง เฮ้ย เวลาบั๊ก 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 ชิบหายละ เพลง กลับ เร็ว ด่วน เฮ้ย เสียงแปลกๆ ทำไร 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 โอเค เฮ้ย กระพริบ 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 เสียงแปลกๆ เพลง มาดิ มาดิ โอเค เพลงอีกแล้ว โอ้ เรียบร้อย ได้รับกุญแจลึกลับ กับไอ้หีบนั่นป่ะ เอาไว้เสียบไอ้หีบนั่นแน่เลย ผมว่าใช่ เอากลับไปเสียบเลย กลับไปที่เอ็นไนท์เลย เพราะว่าคืนก่อนมันไม่มีรูเสียบกุญแจ แต่ครั้งนี้มันมี ผมสังเกตอยู่ โอเค X start ไปเลย แล้วเสียบกุญแจ ไม่สน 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 เสียบ ใช่ด้วย โอเค เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่านายจะเจอกุญแจที่เอาไว้ปลดล็อกหีบนี้แล้วสินะ อยากเปิดก็เปิดเลย ยังไงก็ไร้ประโยชน์อยู่แล้ว ครับ ไม่ได้ทำให้นายดดีใจมากขึ้นหรอกนะ The Treasure Ending เฉยเลย ฮู้ ไหน เปิด เปิดสิ เปิดไง อุ้ย เอาตุ๊กตาไปเลย หีบมีตุ๊กตาเนี่ยนะ เอา Treasure Ending เอ่อโอเค ขอขอบคุณครับ สองดาว อยู่ๆก็สองดาว อะไรวะเนี่ย ก็แค่ตั้งข้อสันนิษฐานมั่วๆว่าน่าจะมีออนนี่ไง เหลืออันท้ายแล้ว มีซากตุ๊กตา Arcade Machine อันนี้มันไม่มีชื่อเลยซ้ำอ่ะ เป็นของลับ อันนี้กดแล้ว กดแล้ววิงวิง อันนี้ล่ะ กดแล้วไม่ได้อะไรเลย เพราะมันไม่น่าจะมีอยู่ด้วยซ้ำ ไป ต่อกันที่ด่านสุดท้าย อู้ต้องเป็น boss fight สุดอลังการแน่ๆเลย น่ากลัว Baby Girls Attack อะไรคือ Baby Girls ไหนขอดูซิ Baby Girls What มี intro ด้วย โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ๊ เจ๊เป็นเจ๊ขายถ่านแน่เลยตัวดำอย่างนี้เจ๊ อุ้ยชิต ทรงนี้ไม่น่าขายถ่านว่ะ โอเค คุณได้ติดตั้งอุปกรณ์พิเศษ หาศัตรูของคุณที่เต็นท์แล้วกด S เพื่อช็อตมัน แต่อย่าช็อตมั่วล่ะ ถ้าเธอไม่อยู่ ได้ แค่หาใช่ปะ ไม่ได้ต้องมานั่งคำใบ้ มาไอ้น้อง พี่มาแล้ว นักล่า ฉันคือนักล่าหุ่น ไม่มี ตั้งสติ เราค่อยๆไปทีละอัน ถูกปะ มันไม่มีคำใบ้อะไรนี่ เห็นปะ เมื่อกี้มันไม่มีรูกุญแจ งั้นมึงต้องอยู่เต็นท์นี้ สวัสดี อืม แดกไปซะ ฮะ I am a hunter บุตรฮุนดา มาดิ ปึ๊บ มาดิ ใจเย็นๆ เราค่อยๆกด อย่ากด S มั่ว เขาบอกห้ามช็อตถ้าไม่อยู่ใกล้ๆ แสดงว่าต้องเจอก่อน ไม่มี เสียงอะไรวะ จึ๊บ ไม่มี อย่านิ้วกระตุก ค่อยๆ จึ๊บ หวัดดี ค่อยๆหา ทีละตัว ทีละเต็นท์ ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ อืม มา I am a hunter ไม่มี ไป ค่อยๆหาทีละเต็นท์ ไล่ไปเรื่อยๆ ฮึบ สวัสดี วนไป ไม่มี อย่ามโน อย่าสร้างภาพ ต้องเจอตัวจริง ค่อยกด อย่ารีบ ปึ๊บ หวัดดี ฮะ เสียงอะไรวะ รำคาญเด้ หวัดดี ฮะ โดนไปดิ ไม่ได้แดกหรอก ฮึบ หวัดดี มันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆยังไงไม่รู้อะไอเสียงแปลกๆเนี่ย ยิ่งช็อตยิ่งดัง ไม่มี กลับ เร็ว ไปที่อื่น มา ฮึบ ไม่มี ไม่มีก็อย่าทะเลอะทะล่ากด ค่อยๆ ใจเย็นๆ อืม โอ้ อะไรวะ What โอเค ฉันทำได้แล้ว อ่าฮะ ฉันทำภารกิจโง่ๆนี่เสร็จสักที เล่นตามทางของฉัน ทำลายเกมนี้ ขอบคุณที่ชนะมันได้นะ อ่าฮะ อะไร ไอ้ baby แปลกๆนั่นน่ะเหรอ Baby เกยน่ะ นายเอามันออกจากเกมไปแล้ว อ้าวซะงั้น งั้นฉันออกไปจากที่นี่ได้หรือยัง ยังเหลือปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะ แล้ว มันจะกลับมา มันจะกลับมาตลอด What the fuck เพราะว่าที่นี่คือที่สำหรับมัน ฝันดี What the fuck เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ The Baby Girl Ending หรือ Baby Guy ก็ไม่รู้ แต่ต่อไปนี้มึงชื่อว่า N ไอ โอเค Congrats อยู่ก่อน Baby Girl Endoskeleton เราจะไม่เรียกว่า Baby Guy นะครับ โอ้โห ตัวดำเมี่ยมตาแดงตรงนี้ มึงไม่ได้ชื่อ Baby Guy อะไรทั้งนั้น มึงชื่อ Baby Girl อะไรคือ Classic Mode ฮัลโหล แต่ไปไป corner ก่อน อะไรคือ Classic Mode What the hell หวัดดี โอ้ มีเพลงมึงเล่นนี่เองเออ ไม่ฟัง เพลงนี้เพราะกว่า เฮ้ย เป็นการสู้บอสที่ง่ายดีว่ะ จบแล้ว แค่เนี้ย เออ ง่ายดี เอ็กต้า ขอไล่ทีละอัน อะไรคือ Classic Mode มันต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ Nightmare Baby อ่า เอ ดี เพื่อเลื่อน อู้ หน้าตา หน้าดี น่ากลัวอยู่ดิ Nightmare Biddy แบบสามตัว หน้าเบี้ยวๆ คนละแบบ Nightmare Ballora อืม หลอนดี Night Marina เหมือนกล้วยแขกเลย ตัวเหมือนกล้วยแขกอ่ะ เหมือนกล้วยทอด Nightmare Bon Bon Nightmare Bonnet วันนั้นมึงหลอกกู กูจำได้เชี่ย Nightmare F Foxy Funtime กดจมูกไม่ได้ เพลงเพราะดี Nightmare Freddy ตัวเบ้อเริ่ม ตัวใหญ่จัด Nightmare Ennard กระจอก Baby เกย สวัสดี Baby เกย นับว่าเป็นบอสที่ธรรมดา แค่สติดีๆก็พอ jump scare ไหนดูสิ โอ้โห เพลงชิลชิบหาย โอเค พี เอส เจ to play to actual jump scare sound ไม่เป็นไร อยากได้ชิวๆ ไอ้ที่เราไม่เคยโดนก็มาดูในนี้แล้วกัน อ่า สวัสดีครับ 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 ขอโทษที่ไม่โดนไหน ขอ ขอแบบธรรมดาดิ เป็น jump scare ที่ไม่ค่อยเท่าไหร่แฮะ แต่รอยแตกเฟดดี้นี่เป็นรอยแตกเป็นเหลี่ยมๆเลย เหมือนโดนตัดมา โอเค ขอบคุณครับ ต่อไป making baby คืออะไร อ๋อ ปั้นโครงโชว์ อ่า ค่อยๆ ปั้นจากน่ารัก แบบเบาๆ รายละเอียดต่ำๆ แล้วค่อยอัดรายละเอียดเข้าไป อ๋ออ๋ออ๋อโอเค making Ballora ไหน เปิดมาก็ทำเป็นเละๆเลย เพราะหน้ามันกลมๆอยู่แล้ว ทำแหว่ง แหว่งไปเรื่อยๆ อ๋อ โอเค making Freddy อืม ถือว่าได้เรียนรู้การทำโมเดล unused material unused title screen Ballora โอ้โห แต่ละตัว สักอย่าง unused game over scene ก็ดูคล้ายๆเดิมนี่ unused teaser welcome to baby circus world unfinished B D แบบ ending press Y to watch ไหน what โอ้หวัดดี สวัสดีครับ โอ้ย โอ้โห แต่ละตัว นั่นแหละ โอเค ขอบคุณที่ให้ดู แต่มาเคลียร์ใจดิ อะไรคือ classic mode มาคุยกันดิ ไหน classic mode พ่อมึงตาย night one โอ้โห กูนึกว่าจะจบ มึงตลกปะเนี่ย ไป corner อีกเก้าชิ้น โอ้ กูตาย กูตาย โอ้โห ยังไม่พอใจหรือไง classic mode บ้าไปแล้ว สัตว์ ออกเกมเลย ขอบคุณที่มารับชม ลากันแบบจอดำๆนี่แหละ ไประบาย